บงหวะ ลันนอ เอา
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมมาร์คจักแกวอีกแล้วครับผม <laughs> ช่วงนี้ก็หายหน้าหายตากันไปเลยครับผม พอดีช่วงนี้ก็ไม่ได้ออกไปตกปลาอะไรเลยนะครับ พอดีจนงานไร่นะครับ วันนี้ก็ยังไม่ได้ไปตกปลาอีกเช่นเคยครับ ช่วงเมื่อวานหรือวันสองวันนะผมขี่รถผ่านที่สนามฟุตบอลนะครับ แล้วผมก็เห็นมีพวกเด็กๆอ่ะมันเตะตะกร้อกันอยู่ วันนี้ก็เลยไป เดี๋ยวจะพาพี่ๆน้องๆไปหาเตะตะกร้อกับเด็กๆนะครับ แต่ว่าผมบอกก่อนนะ ผมออกตัวก่อนเลย ผมไม่ได้เป็นคนเตะตะกร้อเก่งอะไรนะครับ แต่ว่าชอบเฉยๆนะครับ แล้วเตะก็ไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่ด้วยนะครับ
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
เดี๋ยววันนี้จะพาไปเตะไปออกกำลังกายยามเย็นนะครับ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศนะครับ ที่สนามกีฬาบ้านผมนะครับ ว่าบรรยากาศยามเย็นมันเป็นยังไงนะครับ ผมเนาะเดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะสู้เด็กๆได้หรือเปล่านะ เด็กๆมันเตะกันมานานแล้วนะแล้วผมไม่ได้เตะนานแล้วด้วยนะครับ วันนี้อุปกรณ์ก็นี่เลยครับ รองเท้านันยางนะครับ เก๋ามาตั้งแต่รุ่นพ่อครับผม <laughs> คู่นี้คู่เดียวครับผม ไปเดี๋ยวเราไปดูว่าจะเป็นยังไงวันนี้จะสนุกไหมครับผมการออกกำลังกายนะ จะปวดจะเมื่อยไหมครับผมสำหรับการเตะตะกร้อครั้งแรกจะเป็นยังไงครับผมเดี๋ยวไปดูครับ นี่เป็นไงเหรอ วอร์มล้อแล้วเหรอเออแน่นอนเหรอ เออ ไหนดอโชว์ดิเฮ้ยโอ้โห ของแท้ว่ะ นี่ นี่
Cái đó đâu, cái đó đâu.
สิบทีเอาโชว์ เอาสิบที
ถึงแล้วนะ
โชว์กล้องเลย ไม่มีนะไม่ได้ถ่ายไม่ได้ถ่าย
แหม่
เย้ ใช้ได้ดีว่ะ มา จะได้เจอกันวันนี้เรามีใครเตะได้อีก
เอาเลยปล่อยมาก่อน
หรือไม่มีใครเตะได้เลย
ปล่อยมาก่อน
ดูสภาพครับผม ดูสภาพเน็ตตะกร้อครับ แหมอยู่กลางวงเลย ขาดหมดนะ <laughs> ขาดขาดขาดหมด ดื้อ เน็ตก็เก่าฝนก็ห้าง อ่ะเดี๋ยวซ่อมเน็ตก่อนดีกว่าครับดูว่าจะซ่อมได้ปะไหน เรียบร้อยครับผม เน็ตแต่ง เออ ใช้ได้ครับ <laughs> เจอเน็ตแต่งเข้าไป พอได้เตะ ไหนใครจะเตะมึงแน่
เออ
ไหนทีมมึง
ไหนไหน
เอามาเรียกมาดิไหนทีมมึง
อันที่ไหนมีปอละมีปอมีโอน เอา ที่ไหนมีปอมีโอน
วันนี้มึงว่างใช่ไหม
โอ้แม่งกองหน้ายืนตาย
สี่สาม ลงหมา
เดี๋ยว
นั่นน่ะน้อยเหนือ นี่น่ะเป็นไงหรอ
แม่งนักกีฬาไม่พร้อมเลยเฮีย
หกห้า
ก็อยู่ทีมนู่นอ่ะ ร้อย
น้องหนึ่ง มีต่อคู่นี้ใช่ไหมพี่บัสเอ้ย
ห้าหนึ่ง
เอาละโอ๊ต
หกหนึ่ง
เอาแขนคูณออกไป โดนแล้วสามโล
ถามรอตะกร้อวะ กูไม่ได้เข่าเองเข่าได้เอง
สามโลเอ้ยเอารองเท้ามา
บอกกันเตะไอ้เหี้ยเขาแทนได้อยากว่าพี่
โอ้ย
โยหมา
เอา โอ๊ตไก่งง
มีบัง
ไอ้เอิร์ธ โอ้ไปไหนวะกล้าตีดีๆดูเขาตีแล้วก็ดู
ว่าต่อไม่เอง ต่อเด้อต่อ กัดได้หน่อยเด้อ
กลาง
เออได้หรอก
อ่ะเดี๋ยวพลิกไง
เกมเท่าไหร่เกมเจ็ดน่ะ โอ้
สาม
อืม อัดกล่องอีกเนาะ หวาน
เ
<laughs> เปิดมาครับ คุณปอ คุณเตะแรงของคุณครับ คุณเตะเอาวันนี้คุณปอ เป็นคนโยนนะครับ
โอ๊ตดีมาก มาเลย
โยนนี่อย่างแม่นรอดู ตรงไหน โอ้ มึงเตะไป
เฮ้ย ได้ปะ
เอาพี่มึงจะเรียกอะไรกันเลยวะ
เอา โอ๊ตไปเลยดี
โอ้ยเหี้ย
เก็บสิบเก็บสิบเก็บสิบเก็บ
เอาเก็บเก็บ
เอ้ยอย่าเดินไปบ้างเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หยิบกันเลย
เกมสิบทะเลศูนย์เกม
อ่าพี่มาร์คเปิดไปนะครับ
เฮ้ยเฮ้ย
เอาไปยำ
เอาเอาให้เอา
กาวายุป่ะ กาวายุ
ดีหัวดี
หมาควายทิพย์นะมึงยกยกขาเก็บบอลเลยมึง
เย้ยสารลองหมู สีหนึ่งไรมึง
เอา
สามสอง
เอาไหม
มึงอ่ะ
เอา
บาพาวัดจังเลยเนี่ย
อยู่ใกล้คนโยนนี่ เออ
สามเท่า
เอาสูงกว่านี้อีกเอา เออ อ่ะครับผม วันนี้ก็เตะตะกร้อมาสักพักแล้วครับจนหกโมงกว่าแล้วครับผมก็ เตะกับเด็กๆนะ <laughs> เป็นเตะแบบนับเข้านะครับสิบแต้มนะใครแพ้ก็ออกทีมไหนแพ้ก็ออกนะครับก็เป็นแชมป์ตลอดนะครับเพราะว่า <laughs> เด็กๆก็เตะไม่ค่อยเป็นนะครับแต่ว่าก็ มีบางคนก็พอมีพื้นฐานอยู่นะครับผม คนสองคนนะเตะได้นะครับเตะดี ปั้นตอดน่าจะพอได้วันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกครับ หาคลิปมาลง เป็นการกระตุ้นตัวเองนะครับ หลังจากที่ไม่ได้มีเวลาออกไปตกปลาตกอะไรเลยนะครับ วันนี้ก็จะมาทำคลิปออกกำลังกายเตะตะกร้อเล่นๆไปนะครับ ผมเนาะไม่ได้หวังว่าจะอะไรมากมายนะครับ แต่ว่าอยากมีคลิปไปลงช่องบ้างนะครับ เพราะว่าไม่ได้ลงคลิปมานานแล้ว <coughs> ถือว่าพอได้สุขภาพอยู่ครับ น่าจะปวดเมื่อยไปอีกหลายวันเลยครับผม หลังจากที่ไม่ได้เตะมา น่าจะเป็นปีแล้วครับผม หลังจากช่วงแข่งกีฬาตอนนู้นนะครับ ปกติก็เป็นตัวสำรองครับผมลงไปพอครบครบทีมนะเพราะว่าผมก็ไม่ได้เก่งไม่ได้อะไรเลยนะ อ่ะยังไงวันนี้ก็ถือว่าบรรยากาศ ค่ำเย็นวันนี้ก็สนุกสนานนะครับ ออกมาเจอเด็กๆนะครับผมเนาะ มันก็มีหลากหลายลูกหลากหลายคนนะครับหลากหลายอารมณ์คำพูดนะครับ บางทีอาจจะพูดไม่เพราะบ้างอะไรบ้างไงก็ ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ยังไงก็ขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับ ที่เข้ามารับชมสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณครับผม